นั่งมาพูดมาคุยเนาะ
แม่น
อืม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่าได้ยินข่าวดีสิได้ห้องน้ำอีกบ่น้องล่ะ
ก็พังไปหั้นแหละ
อืม ยังพังอยู่
โดย
เออ <laughs> อ่า สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลชวนชื่นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะ ก็อยู่ที่บ้านน้องแดงพ่อแม่พี่น้อง ก็ฝนก็เพิ่งจะเซาตกหรือว่าจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ น้ำก็หกอยู่พ่อแม่พี่น้องนี่ อ้า หลายผู้หลายคนก็สิได้กล้าได้บุ้งลงไร่ลงนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดือนเจ็ดดาวมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย อ่า พ่อแม่พี่น้อง มาตอนนี้ก็ค่ายค่ำลงแลงเนาะ มาหาทางน้องแดงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าภาพบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยนำได้ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยเบิดแสงตะเว็นก็ภาพก็บ่อยากชัดบ่อยากเจนปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชัดเจนปานใดเนาะ อ่า มามื้อนี้ก็ อ่า เห็นทางน้องแดงเพิ่นเห็นหลังคาใหม่ อ่า ผ้ากระจาดใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ทางหน้านี่เพิ่นก็ยังบ่ได้โละถิ้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็มีไม้มีตอก มีสังกะสีพ่อแม่พี่น้อง สงสัยเพิ่นก็ยังสิต่อเติมมาให้น้องหลายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็เพิ่นรื้อออก อ่า ผ้ากระจาดที่บ่งามเนาะ ออกใส่รอบๆแล้วพ่อแม่พี่น้อง สงสัยเดือยังเหลือสองแผ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า ดีใจนำน้องแดงได้ได้พ่อแม่พี่น้องก็มีผู้ใหญ่สนับสนุนเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า ก็หลายผู้หลายคนแหละ ขายคำน้องแดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า พ่อแม่พี่น้องเนาะ มาทางนี้ก็สังกะสีเพิ่นก็ยังเหลืออยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นดื้อลงมาเนาะ สงสัยเพิ่นสิใช้ต่อเติมข้างๆพ่อแม่พี่น้องนี่ เพราะว่ายังบ่แล้ว อืม อืม สบายดีน้องแดง โอ้ ออกมานอกพี่ได้บ่น้องล่ะ พี่มันแจ้งแน่เนาะ มันมืด แม่นแม่นเดี๋ยวก็มาค่ำแฮงอะดิมื้อนี้ ภาพบ่อยากชัดปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปลงล่างนั่นล่ะ ก็ฮอดสิบเอ็ดนะ
อืมหาบ่อนนั่งเด้นั่งซะเด้บัดนี้เนาะ
นั่งนี่แหละนั่งนั่งกองไม้นี่ก็ได้บ่
พี่บ่อืมนั่งข้างไม้พี่น้องละโอ้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นได้ละม่วนบ่มื้อนี้
แม่น
ม่วน
ม่วนนั่งลง
ม่วนม่วนกับเมื่อยติทั้งม่วนทั้งเมื่อยบ่น้องล่ะ
ถ้าม่วน
โดย
อืม
หลายคู่หลายคนมาหาเนาะม่วนเนาะตะกี้เด้
ก็คือบ่ม่วน
เงียบอืมอืมกินข้าวแดงแล้วบ่นี่
ยัง
ยังเฮ็ดหยังกิน
ทอดไข่ไก่
ทอดไข่ไก่ป๊าทอดไข่ไก่
ทอดไข่ไก่กับปิ้งปลาบ่ทอดปลาเนาะ
แม่นแม่น
โดยโดยดีแล้วได้กินของแซ่บโอ้ดีใจนำเด้อน้องผุนใหม่เนาะไม้เส้นคักแท้น้องหลาน
ทั้งไผเอามาให้นี่
อืม ทางไผน้องละ
บ่ฮู้อีกอ่า <laughs>
<laughs> น้องก็บ่
น้องน้องบ่จื่อเนาะ
แม่น
หลายผู้หลายคน
จือเอามาขี้เฮือนเจ้านั่นล่ะไล่แน่
เอ๊ะ
อ้าโตเนาะเพิ่นก็ได้มาขี้เฮือนมันบ่เห่าบ่หอนดีแล้วนี่
อยากเข้ากล้องนำบ่ เพิ่นอยากเข้ากล้องนำ
มีช่องหลายๆช่องเข้ามาน้องดาจื่อช่องไผแน่นี่
บ่รู้
บ่ฮู้เลยป๊า
มีบ่น้องแดง
บ่จื้อบ่ช่องเอื้อยนี่หึ
หมาขี้เฮือนเจ้าน่ะ
โดย
บ่น้องละบ่จื้อบ่ช่องเอื้อย
<laughs> บ่จื่อ
ช่องสาวบัวคำบ้านนาเด้
<laughs>
คือว่าแหละทางน้องเพิ่นบ่มีโทรศัพท์เนาะ
แม่น
บ่มีโทรศัพท์เบิ่งหรือว่าบ่มีโทรศัพท์ดิ้น
ทางน้องเพิ่นบ่ฮู้
แม่น
แม่น
อ่ะดีใจบ่ล่ะไล่หลังคาและพาใหม่
แม่น ดีใจ
ดีใจเนาะอื
<laughs>
ม
ฝนตกบ่มื้อเว็นนี่
แม่น
ป๊า
แต่เช้าเลย
แต่เช้าเลย หรือว่าตอนรื้อหลังคาออกบ่
ทั้ง
แม่น เปียกเบิด
มา <laughs>
ทางแม่เจ้าเดะบ่ได้มาบ่ล่ะ
ยัง
มาก็พอดีแบบว่า
อืม
สะใภ้แม่เลยเนาะ
แม่นได้ผ้าใหม่เนาะน้องละ
แม่เพิ่นก็คือสิอั่นป๊าดีใจหลายแล้วมาก็เห็นเรือนชานเลาเปลี่ยนโฉมใหม่บัดนี้
หลังคาก็ได้เนาะ
<laughs> ได้นำไผน้อได้นำน้องแดงเนาะ
โดย
<laughs>
<laughs> น้องแดงสิสละหลายคนเด้มานั่งมาพูดมาคุยเนาะ
แม่น
อืมเฮ้ยพี่น้องเอ้ยคือว่าได้ยินข่าวดีสิได้ห้องน้ำอีกบ่น้องล่ะ
ก็พังไปหั้นแหละ
อืมยังพังอยู่
โดย
โอ้
ดีใจนำเนาะ
ยังบ่ยังบ่มั่นใจเนาะ
เออเรื่อยๆเนาะค่อยเป็นค่อยไป
โดย โดย
เดี๋ยวก็ได้เองมันดอก
โดยโดย
ถ้าบุญวาสนาเราเนาะถึงเพิ่นเนาะ
โดย โดย
ถึงสิ่งถึงของหั้นแหละ
ก็คือสิแม่นไม้เพิ่นจะมาไว้เฮ็ดห้องน้ำบ่หรือว่าเพิ่นสิต่อเติมออกมาอีก
เพิ่นสิต่อเติมออกมาอีก
อืมต่อทางใดต่อทางนี้บ่คือต่อทางนั้น
อืม
ต่อทางนี้หรือต่อทางพู้น
ต่อสอง
อืม
มื้อใดล่ะ
บ่รู้
ยังบ่รู้มื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ซะ
ก็บ่รู้นำพ่อละ
โอ้
พ่อ
พ่อเพิ่นเป็นคนไปคนเฮ็ดเนาะ
โดย
อื
โดยโดย
ก็คือเสาเอามาแล้วบ่น้องหละ
ม
ยังกำลังสร้าง สร้างเขาละวะ
โอ้
เสาดินบ่
ก็ ก็ต้องรอเสาแหละเนาะน้องหละเนาะ
เสาไม้นี่แหละ
เอาเสาไม้อ๋อ
แม่น
ดีใจนำ
อืม เพิ่นต่อเติมเสาใหม่แบบข้างข้างนี้ แต่ว่าเรือนน่ะอันเก่าเนาะ
แม่น โดย
เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงฝนแหน่เนาะ
อืม
แม่น
อ่ะ ก็ยังดีซะ ได้สังกะสีใหม่ ฝาใหม่แหละ
<laughs> ก็คือ
ต่อเติมเอาตัวนี้ออกอีกนี่ทางนี้ทางหน้านี่
ก็คือสิบ่รั่วใส่หัวแล้วบัดนี้เนาะน้องแดง
แม่น
ดีใจนำเนาะ
แต่ว่าห้องก็มันยังแคบอยู่เนาะ
แม่น
ห้องยังแคบอยู่
บ้านน้องแดงนี่ใกล้ถนนคนเดียวเบิ่ง <laughs> โอ้ยเนาะ
<laughs>
ผู้บ่าวผู้บ่าวหลายแล้วเนาะสายนี่เนาะเส้นนี้
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไกลไปไกลมา
แม่น
<laughs> เส้นทหารเที่ยว <laughs> มีแต่ผู้บ่าวทหารนะน้องแดงเนาะ
แม่น เทข้าวเพิ่นแก่ไปเนาะ
แม่นเพิ่นแก่เข้าไปแล้ว
ถ้าได้ห้องน้ำก็ถือว่าเหมาะเลยเนาะ
อืม
บ่ต้องอาย
แม่น
<laughs> เพราะว่าน้องก็อายเดะ เวลาอาบน้ำต้องอาบสิมืดๆเนาะน้องหละ
อ๋อถ้าช่วงค่ำๆจั่งสิอาบไร่บ่เพราะว่าอายคนเนาะเพราะว่าริมทางเนาะ
โดย แม่น
ต้องเอาศีลเคียนเอิกซะแล้วเนาะน้องแดง แต่ละมื้อเนาะ
สินสินเคินเอิกก็อายอยู่เดะเนาะ
แม่น
อืม
โดย
เราเป็นผู้สาวแล้วเดะ
อืม ระวังเอาหั้นแหละ จำเป็นเนาะ
หรือว่าต้องหาขุดอันว่าผ้ากระจาดที่เจ้ารื้อออกไปหั้นเดะเอามาขังไว้พอได้อาบไปจั่งซี้แหละขังไว้ในผ้าน่ะ
อื
อืม
ม เราก็มาค่ำอีหลีมื้อนี้นะ
แม่น
ไปเวียกทางอื่นเนาะ
แม่นแม่น
ก็เลยแวะมาหาน้องแดงเพิ่นตอนช่วงเย็นเย็น
เราก็เห็นหลายช่องหั้นแหละเนาะ ก็เห็นหลังคาใหม่แล้วก็ฝา
แม่น
โดย
กระจาดใหม่ว่ะ ไปเบิ่งก่อนนะว่าแม่นอีหลีมาก็ได้ <laughs> อืม
แม่น
รวดเร็วเนาะน้องแดง
โดย
ทันใจดีมื้อเดียวเนาะโอ
อืม
แม่น
้
มีช่างเฮ็ดนำบ่ล่ะ
แม่น
อืม จักคน
คนเดียว
โอ้จ้างเพิ่น
เอ้า งัวเจ้าดึงกินหยังน้องหล่าไปไล่งัวดู
กินเกลือบ่จักน้องหล้าเบิ่งดูหะ
บ่แม่น
อ้าวมันอยู่ในเรือนครัวเพิ่นเดะ
ผักบ่
ส่งน้องก็คือคล้ายๆแบบยางบ่นั่นบ่เนาะ ส่ง
กางเกงบ่
แม่น ยะยืดบ่หรือเป็นผกแม่นนะ
กางเกงตัวใหญ่กว่าคน
เกงใหญ่กว่าคนบ่น้องแดง
<laughs>
หือ โอ
กางเกงให้ญ่กว่าคนเนาะเฮ็ดกินหยังมื้อนี้เฮ็ดกินแลงหะ
ทอดไข่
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 แม่น
อืมหันดึงลงมาอีกเด้อน้องหล้าเอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้โอ้โอ้ อิหยังเด้บัดนี้เนาะ
งัวเพิ่นก็ขี้ดื้ออีหลีเนาะ
โดย
แม่นแม่น
<laughs>
ดื้อ
เดี๋ยวเจ้าบ่ไว้เบิ่งใหม่น้องหล้าบ่ได้แล้วเด้อมื้อนี้เพิ่นน่ะเพิ่นดึงอีกแล้ว
อืม ดีใจนำเนาะน้องหล่าเนาะ
โดย
โดย ดีใจบ่น้องหล่ะ
ดีใจ
มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเนาะ
โดย
ดีใจ ได้เสื้อใหม่อีกจักเครือน้องหล่ะ
เสื้อ
สี่
สี่เครือ อืม
เสื่อบ่
แม่น
อืม
เนาะน้องหล้า มีผ้าห่มนำบ่
มีแต่เสื้อ
บ่มี เนาะ
โดย
แต่เสื่อ
เสื้อบ่น้องหล้า
มีแต่เสื้อ
เสื่อ
บ่แม่นเสือ เสื่อ
อืม
เสื่อนอนแม่นบ่
แม่น
เสื้อนอน
อืม
อืม
นึกว่าเสื้อ หรือว่าเสื้อเจ้านุ่งก็เสื้อใหม่บ่
แม่น
โอ้ ไผน้อมาให้
บ่รู้
บ่รู้อีกแหละ บัดหน้าเจ้าต้องถามคนเด้อ
เจ้าชื่อหยังเนาะ <chuckles>
เออ เอื้อยขออนุญาตแหน่ ถามชื่อแหน่ เจ้าชื่อหยังว่าซี้ พอได้ถามข่าวคราวเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่น
นี่หั้นก็พอได้รู้จักเจ้าโลด
อันนี้น้องก็บ่รู้
ถามหยังก็บ่รู้หยัง
อันนี้น้องก็บ่รู้คือกันได้ว่าเราเป็นไผนี่กะ
อืม รู้จักเอื้อยอยู่บ่
รู้จักอยู่แต่บ่ บ่รู้จักชื่อ
บ่จื่อชื่อ โอ้ชื่อ
รู้จักแต่หน้า
อ่ะ บอกรายละเอียด ชื่อ
เอ้า อันนั้นก็สิเป็นสาวบัวคำบ้านนาเนาะ อันนี้ก็สาวนวลชวนชื่น
โดย โดย
โดยอันนี้ก็เอื้อยก็เป็นชื่อสาวลัดดา Channel
โดย
โดย
ชื่อช่องล่ะเอ้ย ชื่อแท้ก็นวลๆซื่อๆหั้นแหละ <chuckles>
แม่น ชื่อช่อง แม่นก็เลยให้น้องเพิ่นจำได้เนาะ
โอ้ เวลามีโทรศัพท์พอได้
เข้าไปเบิ่ง
อา เข้าไปเบิ่งเนาะ
แม่น
แม่น
อา โอ้ย ยามใดเดะน้องแดงสิได้โทรศัพท์เนาะ
<chuckles>
อยากได้อยู่บ่
อยากได้อยู่
ถ้าอยาก อั่น ได้นี่คือสิถูกเลขรางวัลที่หนึ่งเนาะ
โดย
อยากได้แรงส่ำใดน้องหล้า
<laughs>
อยากได้แรงที่สุดเลย
ที่สุดเลยโอ
โอ้ร้อยเลย <chuckles>
้
สุดด้อยเลยบัดนี้เนาะ สิเข้าฮอดพันพู้นแหล้วบาดนี้ค่ะ <chuckles>
อื ม <chuckles> สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ โทรศัพท์มันก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเนาะ
แม่น
ราคาแพงก็สิใช้ดีแหน่
แม่น
ราคาถูกก็คือว่าหั้นล่ะ
บ่โดนก็เสียเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
ก็คือว่าแหละน้องก็ใหญ่แล้ว
ไปตามยี่ห้อมัน
อืม
เออ วัยรุ่นสมัยใหม่คุมื้อนี้บ่มีโทรศัพท์ โอ้ย ใจจะขาดแหละ
แม่น
แม่น
กระทั่งพ่อเจ้าก็บ่ได้มีโทรศัพท์ตั้งตอกตั้งโต๊ะบ่
อืม
อื้อ บ่มี
บ่มีหยังเลย บ่มีไผมีโทรศัพท์เลยในเรือน
บ่มีเลย โดย บ่มี
อืม บ่มีไผเลย
ไปไสมาไสก็มันสืบสานกันบ่ได้เนาะ
มันลำบากแหล้วเนาะ
แม่นแม่น
ผู้นั้นอยากไปพู้นบัด อยาก อยากไปนำมันก็ไกลหั้นนะ
โดย
นี่คะแนโทรหา ฮัลโหล อยู่ไสมาแล้ว ไคแน่เนาะ
แม่นแม่น
มันจั่งสำบายแหน่ อันนี้เพื่อสิไปนำมาก็ป๊า
พอได้
บ่แม่นอันนั้นนะพี่น้องเอ้ย
พอ
อ่า มื้อนั้นอั่นเราเว้ากันจื่ออยู่บ่น้องแดง
บ่
หึ บ่จื่ออีก
โดย
เอ้า คือน้องว่าซื้อบ่ได้ว่าสิเอาเงินให้น่ะ บ่จื่อบ่
ชื่อหยัง
เอ้า <chuckles> ที่ว่าเอื้อยว่าเว้านำกันอยู่หั้นเด้มื้อนั้นน่ะ
น้องว่า
ซื้อบ่เป็นให้เอื้อยซื้อมาให้โลด
อั่น ซื้อบ่เป็นให้เอื้อยซื้อมาให้
เออ
อิหยังน่ะ
พอนะ
เออ <laughs>
พร
โดย
จำได้แล้วบัดนี้
จำได้แล้วบัดนี้เนาะ โอ้ย
<laughs>
ลอง
ต้อง ต้องตระกูลอันว่าขุดเคลียร์ขึ้นมาอีกเดะน้องจั่งสิจื่อบัดนี้น่ะ
ลอง อืม ลองความคิดเพิ่นว่าเพิ่นสิจื่อบ่วะ
แม่น
จื่ออยู่เนาะน้องแดงเนาะ
โดย
อื
อื มเริ่มเริ่มทาเลยบ่แลงนี่
โดย โดย
อ่า <laughs> เอื้อยซื้อมาให้ซองๆเด้อ
โดย
อืมอ่ะถ้าเจ้าใส่ก็ใส่ใส่แบบนี้ตลอดเด้ออันนี้
แบบ
โดย
ถ้ามันใช้ถ้าใช้ถูก
คือสิถึกน่ะจะแกะออกมาเบิ่งดู
ใจเด้อ
โดยแกะออกเบิ่งดูล่ะ
ถ้าใช้ถูกหน้าแล้วเราก็ต้องใช้แบบซี้ตลอด ถ้าเราใช้เปลี่ยนแล้วหน้าเราจะเกิดสิว
แม่นแม่นสิเกิดสิวเกิดฝ้า
แม่น เคยใช้อยู่บ่
เคยใช้
นี่เคยใช้อยู่
อืม แต่ก่อนน้องเคยใช้แบบนี้บ่
โดย
อื
อืม
ม
แต่ว่าบ่มีเงินซื้อบัดนี้เนาะ
แม่น
อืมซองๆเด้อล่ะเด้อ
อืม
โดย
ก็สิเฮิงเติบซองๆค่ะ
แม่นแม่นอาบน้ำอาบในแล้วก็ทา
อืม
โดย
ก่อนนอน
มาบัดหน้าก็สิงามกว่าเก่าแล้วบาดนี้
ก่อน
โดย
ได้ <laughs>
นอนแล้วก็ตอนเช้าเด้อ
โดย
อ่าทาได้เบิดหั้นล่ะ
อืม
แต่แต่เราล้างหน้าก็มาทาเนาะ
แม่นแม่น
อืมซื้อมาให้น้องแดงก่อนนะว่าเอ้ยก็เกือบลืมนะฮะพอเดียวเห็นร้านค้าโอ้ยบ่ะไปหาน้องแดงต้องซื้อพรไปให้น้องให้แล้วอ่ะ
แม่น
ทาหน้าเนาะโดยอ่ะ
ตามคำสัญญาเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นจั่งใดก็ดีใจนำเด้อน้องหล่าเด้อที่มีผู้ช่วยสนับสนุนเข้ามาเนาะ
โดย
แม่น
โดยอ่ะ
ก็ห้องน้ำก็อีกบ่โดนเนาะ
ทางเราก็
รอไปอีกก่อน
แม่นแม่นรอไป
โดย
ใจเย็นๆ
อืม
ค่อยเป็นค่อยไปน้องหล้าเอ้ย
โดย
อืม
โดย ก็ยินดีนำ
ดีแล้วเพิ่นมีคนช่วยเข้ามาเนาะ
แม่นแม่น
อืมดีใจนำเราก็ได้ก็เอื้อยก็อยากช่วยอยู่เนาะก็อิงตามว่าผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุนเข้ามาแหละล่ะเอ้ย
แม่น แม่นแม่น
โดย
โดยโดย
ถ้ามีผู้ใหญ่เราก็เข้ามาช่วยได้เนาะถ้าบ่มี่ผู้ใหญ่ก็เราก็ได้แต่มาเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นนี่แหละ
แม น
โดย
แม่นแม่นแม่น
แม่น เอาจั่งใดเราก็
อ่ะจั่งใดทางเอื้อยก็กลับก่อนเนาะสารัตเนาะ
แม่น
โดย
โดยโดย
ใครคำน้องแดงเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยโดย
เจ้าก็สิได้พักผ่อนกินข้าวกินน้ำเนาะ
โดยเอาสบายดี
โดยอ่ะสบายดีล่ะ
โดย
โดยสบายดี
โดย
พ่อแม่พี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะสาวนวลก็มาคุยมาลิ้นมาแวะมาหัวนำน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้เว้านำน้องแล้วว่าสิซื้อพรทาหน้ามาให้น้องแดงพ่อแม่พี่น้องทางเพิ่นก็บ่จักความซื้อเพิ่นว่าวันนั้นก็สาวนวลก็ว่าสิเอาเงินให้เพิ่นเนาะทางน้องเพิ่นก็ซื้อบ่เป็นเพิ่นว่าให้เอื้อยซื้อซะว่าซั่นก็เลยสาวนวลก็นึกออกมื้อนี้ก็ได้มาหาน้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ซื้ออ่าอยู่ร้านค้าระหว่างทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยแวะมาหาดิดนำน้องก็เลยเอามาให้น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสองซองพ่อแม่พี่น้องเนาะทางน้องก็เป็นสาวแต่บ่หน้าตาบ่ได้ทาหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยฮะส่ำเฮามีส่ำเฮาได้หั้นล่ะช่วยกันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอ้าวสำหรับคลิปนี้สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากหรือว่าทุกๆคนไปก่อนเนาะไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าก็อย่าลืมติดตามและก็ฝากกดแชร์กดไลค์สาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะโดยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี